สวัสดีครับคุณผู้ชมที่กำลังให้เกียรติติดตามรับชมอยู่ในตอนนี้นะครับ คลิปนี้เป็น EP 2 นะครับที่ ปลูกหมากสก็อตนะครับหลังจากคลิปที่แล้วนั้นปลูกไปเมื่อวันที่ 19 เดือนธันวาคม ปี 63 นะครับ เมื่อนี้ก็เป็นวันที่ 11 เดือนมกราคมปี 64 นะครับมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับหลังจากที่เราปลูกลงไปนะครับวันที่ 19 ธันวาคม มื้อนี้ก็ 11 มกราคม 64 นะครับ กับบ่กี่มื้อนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ เบิ่งเอาเลยนะครับมันกำลัง ติดหมากนะครับออกหมากออกหน่วยให้เฮาได้ชื่นชมนะครับนั่นก็คือหมากซูกินี่นะครับซูชินีนะครับของ แตงกวาญี่ปุ่นนะครับ ปลูกอยู่ จังหวัดหนองบัวลำภูครับตอนนี้นะครับ ได้ผลดีอยู่นะครับเป็นตะปลูกอยู่นะครับ ปกติแล้วเห็นหลานชายนะครับปลูกทรงโรงงานนะครับ ปลูกทรงโรงงานเอาเมล็ดนะครับส่งต่างประเทศนะครับก็ได้ราคาดีพอสมควรนะครับ นี่นะครับกำลังเป็นหน่วย ยืนยันอีกเสียงหนึ่งนะครับปลูกได้นะครับ ก็เห็นหลานปลูกมาแล้ว3 ปีแล้วนะครับผมเลยมาลองปลูกเบิ่งนะครับปีนี้ อยากจะศึกษาไว้นะครับเดี๋ยวปีหน้าเพื่อ มันดีนะครับ ก็สิได้ เฮ็ดในขายคือจังหลานชายนะครับลองเบิ่งนะครับ ปลูกง่ายครับ ปลูกลงไปแล้วก็ เพียงแต่ว่ารดน้ำ ต้องการน้ำกับปุ๋ยนะครับใส่น้ำใส่ปุ๋ยนี่ก็ สองอย่างนี่แหละนะครับสองอย่างนี่แหละ ปลูกใส่กลางแจ้งนะครับ เป็นพืชตระกูลเดียวกันกับฟักทองครับ นี่แหละนะครับอายุการเก็บเกี่ยวก็บ่หลายเดือนครับ2 เดือนนะครับ2 เดือนก็ได้ หน่วยแล้วนะครับก็สามารถเก็บได้ หน่วยอ่อนมันก็เอาไปนึ่งนะครับไปนึ่งไป ผัดไปต้มไปแกงได้เบิดนะครับ แซ่บนะครับกินเบิ่งแล้วนะครับแซ่บดีนะครับ นี่แหละนะครับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับเอามา อัปเดตนะครับให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับสำหรับท่านที่เบิ่ง EP 1ที่ กระผมได้ปลูกไปแล้วนะครับ ใน EP 1นะครับ อันนี้เป็น EP 2นะครับที่เอามาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอันนี้เป็นดอกตัวเมียนะครับ ข้างในนี่มีเกสรนะครับสมบูรณ์ดีเลยนะครับเขาก็ เอา ตัวผู้นะครับ มาผสมนะครับ ถ้าสำหรับผู้ที่บ่มีเผิ้งบ่มีหยังนะครับ แมลงในการผสมให้นะครับ เราก็สามารถที่จะเอามาผสมกันได้นะครับ สำหรับท่านที่อยากได้แนวนะครับ ผู้ที่อยากได้เอาไปเป็นพันธุ์นะ นี่นะครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ พ้อกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ